สวัสดีครับวันนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดเอ่อ เป็นอาหารเสริมปลาดุกนะครับ <coughs> กินแล้วใหญ่เร็วครับปลาดุกหนึ่งเดือนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับตัวใหญ่ครับ เอ่อก็คือเป็นหอยเชอรี่นะครับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่เก็บเอาตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ มันมันหลายครับ ผมก็สิเป็นการลัดขั้นตอนนะเพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้ผมสับไว้แล้ว ก็คือนี่หอยเชอรี่นะครับก็ เราก็มาทุบทุบ ทุบแล้วก็เอาเปลือกมันออกนะครับ แล้วก็เหลือแต่หัวกับไส้มันแล้วก็มาสับจั่งซี้นะครับ สับจั่งซี้ ครับมุนๆให้ปลาเรากิน ได้สบายนะครับ อันนี้เอามาเป็นตัวอย่างเพื่อความรวดเร็วนะครับ แต่ที่นี่ข้าว ข้าวเป็นข้าวก้นหม้อนะครับ ที่เรา กินจะล้างหม้อแล้ว ก็เป็นข้าวก้นหม้อ ก็ใช้เป็นส่วนผสมในการคลุกกับ หอยเชอรี่นะครับ เป็นข้าวก้นหม้อถ้ามีถ้ามีห้ำห้ำอ่อนก็ใส่ได้นะครับห้ำห้ำอ่อน อ่าข้าวเหนียวข้าวเจ้าคลุกใส่ได้หมดนะครับ อ่าคลุกกันเลยนะครับ เป็น <coughs> อาหารเสริมให้เป็นการลดต้นทุนนะครับ ประหยัดอาหารไปมื้อหนึ่งนะครับ ให้มันกินแบบนี้ แล้วก็ปลาใหญ่เร็วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เอาปลาให้เบิ่งปลาเดือนหนึ่งนะครับ ผมเลี้ยงไว้ปลาดุกเป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ เดือนหนึ่งใหญ่เร็วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป เบิ่งพร้อมกันครับ อ้าว เอ่อนี่ก็คลุกคลุกเข้าเข้ากันเรียบร้อยนะครับ คลุกเข้าเข้ากันเรียบร้อยก็เดี๋ยวเอาไปให้กันเลยนะครับ ครับผมมาเบิ่งตัวปลากันนะครับปลาหนึ่งเดือนนะครับ ปลาหนึ่งเดือนนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยหนึ่งเดือนนะครับ ให้หอยเชอรี่สลับกับอาหารนะครับ หัวอาหารนะครับ นี่ครับปลาหนึ่งเดือนตัวใหญ่ครับครับ ตัวใหญ่มากครับ เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวมาให้หอยเชอรี่กันนะครับ อันนี้คือผมให้เบิ่งซื่อว่าปลามันตัวใหญ่ส่ำใดครับ เอาเบิ่งใหม่ก็ได้เบิ่งอีกเทียนะครับนะพี่น้อง เอ้า ปลาหนึ่งเดือนครับ ตัวใหญ่มากๆเลยครับ ให้หอยเชอรี่กับ ห้ำอ่อนเข่าก้นหม้อนะครับ เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ นี่หอยเชอรี่นะครับ ที่เขาผสมกันกับเขาแล้วนะครับ เขาก็สิเอา อันนี้คือ กระชังไอ้สะดุ้งให้อาหารนะครับ เทกันเลยครับ หอยเชอรี่ผสมกับข้าวนะครับ ถ้าผู้ใดมี ไอ้ ห้ำอ่อนก็ผสมได้นะครับ ย้อนย้อนให้มันกินครับ คุณอ่ะ ออกมาออกมา ย้อนไปเลยนะครับ เขาก็สิลงไปกินข้างล่างนะครับก็คือเห็นโตเขานะครับ อ่าผมปล่อยจมไปนะครับ จมไป ครับผม ระหว่างนี้เขาก็สิเขาก็สิลงไปกินนะครับ เขากินอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ตัวนี้ท้องอ้วนเป้งท้องไข่ใหญ่เลยนะครับกิน กินดีครับหอยเชอรี่ ปลาดุกก็สิมักของพวกของคาวนะครับ หอยเชอรี่นี่ผม สับผมเห็นมันหลายครับผมว่าก็เลยเอามาสับ สุดท้ายปลาตัวใหญ่ครับผลสรุปออกมาปลาใหญ่เร็วครับปลาหนึ่งเดือนใหญ่เร็วมากเลยครับ ครับ ครับหลังจากที่ปล่อยเขากิน หลังจากที่ปล่อยเขากินไป สักพักหนึ่งนะครับระยะหนึ่งเขาก็มายกเบิ่งครับ อ่ามีตัวปลาติดมาพร้อมนะครับ ก็คือหอยเชอรี่เขาจะกินไปหมดแล้วนะครับก็เหลือเศษเขานี่น้อยๆนะครับ นี่มีตัวปลาติดมาพร้อมนี่ครับปลา ปลาหนึ่งเดือนนะครับ นี่นะครับ ปลาติดมาพร้อม อันนี้คือปลาหนึ่งเดือนนะครับ ก็สิเหลือเศษเขานะครับ นี่ตัวปลาหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนตัวใหญ่จริงๆนะครับ เศษเขาเขาก็สิ คือเขาอยากให้มัน เพิ่มปริมาณครับเขาก็ใส่เข่าที่เขา เข่าก้นหม้อเหลือกินนะครับ นะ เขาก็สิเก็บกินแต่หอยเชอรี่บางก็สิมีกินเข่าติดไปนำนะครับท้องไข่ ใหญ่เร็วครับ อ่ะ ปล่อยลงไปอีกเทียนึง ครับสูตรนี้ ก็ได้ผลอยู่ครับผมทดลองมึงแล้วนะครับ สูตรนี้ปลาใหญ่เร็วครับให้กินหอยเชอรี่ อ่าเป็นการลดต้นทุนนะครับ เมื่อ มื้อนึงก็ คาบเช้าผมก็ให้กินหอยเชอรี่คาบ คาบแลงก็ให้กินหัวอาหารนะครับก็เป็นการลดหัวอาหารไปมื้อนึงนะครับในในคาบเช้านะครับ ก็เป็นการลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับ หอยเชอรี่เราก็บ่ได้ซื้อครับเราหาเก็บเอาตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ก็มีอยู่หลายครับหอยเชอรี่ ครับแล้วอีกอย่างปลาใหญ่เร็วอีหลีครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับก็สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปเลยนะครับเด้อสวัสดีครับ